สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ใกล้จะได้ปิดบ่อแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่เที่ยว ดินก็จะหมดแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าดินจะพอที่เทหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็น่าจะเอาลงอีกอะชั้นหนึ่งครับ อากาศไม่ค่อยร้อนครับวันนี้ คันนี้ก็เพิ่งเสริมทัพมาอีกคันครับ เพิ่งน่าจะเริ่มมาวันแรกครับคันนี้ ยังไม่เคยเห็นเลย น่าจะรถร่วมของ เซมิตครับ คันนี้ ส่วนอีซูซุ รถห้างคันนั้นก็น่าจะวิ่งงานเที่ยวครับ น่าจะเข้าบ้านหนองยามา เอารถห้างครับ รถห้างเสียแม็กครับ โอ้ดินหนักซะด้วย โอ้โห ออมสิน ออมสินตอนนี้วิ่งอยู่คันเดียวครับอีกคันหนึ่งจอดครับ คนขับหาย คนขับหนีแล้ว ยาวมายาวมา เสียอินเสียอิน แกมีรถสองคันครับ ออมสินทั้งสองคัน แต่พอดีคนขับอีกคันเขา ไปทำธุระครับ เลยลุยแค่คันเดียว โอ้เขียวกับเขียวครับ ตอนเดียวทั้งสองคันเลยอะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ตอนเดียวครับทีมงานรถ รถที่มาซื้อดินครับไปลงงานเที่ยว เนาะมาชมฝั่งร้อยสามห้าก่อนครับ อากาศไม่ค่อยร้อนครับ ช่วงนี้พายุ พายุก็น่าจะยังมีอยู่ครับ ครึมๆมาอีกแล้วครับ โอ้เจอชั้นดินดานนะครับ วันนี้ก็อาจจะอาจจะหมดนะ ดินชั้นบนอาจจะหมดครับวันนี้ ส่วนฝั่งนู้นของอีกทีมหนึ่งครับของทีมงานสิบล้อเขาครับ ก็เอาไปสต็อกด้านหน้า จริงๆทีมงานสิบล้อเขาจะเหมาเหมาทั้งหมดอะแต่ แต่พอดีฝั่งทาง เสียรงกับ ตาต๋องทีมงานเจนุชเขา ติดต่อไว้ก่อนครับติดต่อดินไว้ก่อนถ้างั้นก็ไม่ทันเขาครับ เอาลุยครับ เสียอินเสียอิน เป็นคนที่ขับรถถนอมมากนะเสียอินเนี่ย แกก็ไปนิ่มๆไปช้าๆของแก <laughs> คนถนอมรถครับ เอา รถเถ้าแก่ตองครับ เบิ้ลตัดหน่อยวะเบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อย เบิ้ลตัดหน่อยวะ เบิ้ลตัดให้ดูหน่อยวะ เย้ <laughs> เออไม่ธรรมดาครับ remap ด้วยนะเนี่ยเออเห็นแต่อย่างนี้เนี่ย <laughs> เสียงตัดเขาน่ารักมากเลย <laughs> ท่อไม่ค่อยลั่นเสียงตัดก็จะประมาณนี้ครับถ้าท่อถ้าท่อลั่นนี่ โอ้อาจจะมันนะ นั่นนะครับ <laughs> เสียงออกเดิมๆอ่ะ เหมือนท่อเดิมครับไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ โอ้ ฝั่งนี้เต็มแล้วครับงานเพี้ยวครับ จะลื่นหน่อยครับฝั่งนู้นน้ำออกตลอดเวลาเลย น้ำซึมจากดินครับ มาแล้วเสียจังคันนี้ขายครับหกสิบแปด สนใจสอบถามได้ครับ ราคาต่อรองหกแสนแปด เครื่อง แปด อี ครับ เจ โอ แปด อี สวยๆเลยครับใครสนใจติดต่อทางผมได้เลยก็ได้ครับคันนี้ น่าเล่นอยู่ครับ แปด อี ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะหกสิบแปด หกสิบแปดก็ต่อรอง ก็น่าจะ ไม่เกิน ไม่เกินหกสิบสี่อ่ะ ต่อรองนะ หกสิบสามน่าจะได้หกสิบสาม กลางๆครับ เอ้ยไม่ใช่หกสิบสามดิ เปิดมาหกสิบแปด เอ้ยไม่แน่ใจหกสิบแปดแล้วหกสิบห้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ ให้ชมด้วยคันนี้เนี่ย เดี๋ยวรอถามรายละเอียดคนขับก่อน เอาลุย บาดเสมอจงอางเลยครับ อู้อู้ เอาใกล้เต็มแล้วครับ เสียจัง แต่ทรงอาจจะสูงหน่อยครับรถรถคันนี้ ป้า สีขาวหล่อๆเลย กำลังไม่มีหมดด้วยนะ ขึ้นทางเนินๆนี่ แทบไม่ต้องเหยียบคันเร่งอ่ะ ถือว่าเกียร์เกียร์ได้เฟืองเฟืองได้ก็ ไปกันได้ครับ ทีมงานนอนหนุ่ย เอาไปหลายเที่ยวแล้วน่าจะเกือบ เกือบพันเที่ยวแล้วนะเนี่ย ทีมงาน ทีมงานนอนหนุ่ย เป็นรถที่มาซื้อดินครับ ก็จะประมาณห้าหกคันได้ครับ แต่วันแรกที่มานี่โอ้โหหลายสิบคันเลยอะ เต็มบ่อเลยอะ มาแล้วครับรถเถ้าแก่รงขับโดยเสียเป้ เจ็ด อี ครับคันนี้ เดิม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  โอ้ยไม่เดิมโอ้ยเครื่องเดิมเครื่องเดิมแต่แมปมาแล้วครับแมป แมปแต่แมปไม่ตัดครับแมปธรรมดาครับ รถไม่มีงวดครับ โอ้ แข็งพอสมควรครับ แต่ชั้นด้านบนนี่ มีแต่ดินทรายลงไปหน่อยดินดาน ลงไปก็น่าจะสี่เมตร สี่เมตรได้ครับ ลายเต็มแล้วครับ ออกลุย งานเที่ยวไม่ค่อยถนัดครับถนัดงานแบก นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับ